สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เพชร พารวยเด้อค่ะมื้อนี้เพชร พารวยสิพามาตามลุงป๋องนะคะพามาตามลุงป๋องลุงป๋องหวยคำนวณนะคะเนาะ งวดที่แล้วเข้าค่ะ เข้า แปดสองค่ะสองแปดค่ะวันนี้สิพามาตามลุงป๋องกันเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นหวยคำนวณของเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อค่ะเพชร พารวยค่ะ
ระยะเป็นตาแกงคน
รอนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม อืม
สวัสดีลุงป๋องค่ะ
อืม เป็นไง
งวดที่แล้วไม่ได้มาตามนะครับ เอฟ ซี เด้อนะครับ
ค่ะ
อืมเสร็จแล้วก็แปลไม่
ไม่ได้มาก็
อันนี้งวดแรกนะคะเนาะงวดแรกที่มาตามลุงป๋องค่ะ
ถูกอะไรจะถูก น่าจะถูกกับเลขฝัน มันจะถูกกับเลขฝัน ฝันแต่มันฝันเยอะ จริงใช่ไหม นะ วันนี้ก็ตามสองวันเสร็จแล้วก็ แปลปกก็ไม่เข้าเท่าไหร่หรอกแต่ว่าอาศัยเลขฝันถูก
แม่ปก
ฝันว่ายิงปืน เอาปืนยิงคนน่ะนัดเดียวตายสองคน
อ๋อ
มามาฝันว่าไปตัวเองไปเป็น ทหาร ซึ่งความจริงบอกผมเป็นทหารรุ่นสองแปดผัดสองฝันซ้ำสองครั้งผมก็เลยว่าสองแปดต้องมามันก็มาเนาะ นี้มาดูรูปงวดนี้เนาะ งวดนี้เป็นรูป สะพานรัตนมรรคาจังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นสะพานที่เขาทำจาก มันจะเป็นอ่างเก็บน้ำอ่ะ มันจะเขาจะทำสะพาน คือทำไอ้ส่วนราชการใหม่นะ ที่ที่เดิมมันคับแคบเลยทำไปอยู่ สะพานนี้จะผ่านผ่าน ผ่านอ่างน้ำยาวหกร้อยเจ็ดสิบกิโลตามข้อมูลเนาะ แล้วก็ หก หกร้อยเจ็ดสิบกิโล เปิดใช้พศสองเสร็จนี่ สองห้าหกสี่ ทีนี้เรามาดูก็จะมีรูปสะพาน และศาลากลางจังหวัดสระบุรี นะครับ นะครับก็ ก็โดยลงก็จะมีศาลากลางแหละเขาเด่น แล้วก็ก็จะมี ศาลากลางเด่นอยู่แล้วทีนี้จะมีต้นไม้ มีสะพานมีต้นไม้แล้วก็มีน้ำ งวดที่แล้วเราก็ตีน้ำเป็นเจ็ดมันก็มา เออเล็กล่างอยู่แต่ว่า มันจะเขียนแปลเป็นเก้ามากกว่าเลยกลายเป็น ก็ไม่เต็มที่เท่าไหร่ไปได้ก็เลขฝันที่ถูกกันเนาะ นี่งวดนี้ผมก็แปลแล้วล่ะ นะ นะครับ นะครับก็ นะครับก็ ต้นไม้จะเป็นเลขแปด นะครับสี่คือตัวอาคารหรือศาลากลาง นะครับ แล้วก็อะไรอีกทีนี้คำว่า สะพานรัตนมัคคานี่เราพยายามมองเป้าว่าเออตัวมันเป็นในสลากไอ้เขาเรียกสัญสัญจรหรือเปล่า สะพานรัตนะนี่มันจะเป็นคำว่ารัตนะก็น่าจะมาจากรัตนไตรเนาะ แก้วสัมปการอะไรแบบนี้เนาะ ผมก็มองงี้มัคคาก็น่าจะเป็นอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนาะ นี่ผมจะมองไปอย่างนี้ ก็เลยน่าจะเป็น พระพุทธธรรมประสงค์ แห่งการพ้นทุกข์เนี่ยหมายถึงแล้วแก้วรัตนไตรคือหนทางแห่งการพ้นทุกข์ นี่แหละผมจะแปลไปอย่างนี้ทีนี้ก็ถ้าเรามาแปล คำว่ามรรคก็น่าจะเป็นสี่ นะผมก็จะตีเป็นสี่กับศาลากลางได้ รัตนไตรก็น่าแก้วสามประการน่าจะอยู่ในนี้
ครับ
นะครับผมก็จะแปลรวมรวมรวมอยู่ประมาณนี้ ย้ำอีกรอบนี้คือต้นไม้ก็ได้อันนี้แก้วสามประการก็ได้ อันนี้ศาลากลางก็ได้ สี่คือตัวอาคารก็ได้ เจ็ดนี่คือน้ำน้ำก็หนึ่งผมจะแปลไปอย่างนี้ ทีนี้ ผมนั่งมองรู้แล้วก็ เห็นแล้วผมก็อยากเขียนไปเลยคือ ล่างก็น่าจะอยู่ประมาณนี้สองตัวครับหนึ่งครั้ง สองตัวหมุนหนึ่งครั้งเบื้องต้นน่าจะอยู่ศูนย์นะมีศูนย์มา
ตูนใหม่อ๋อ
อ่ามาจะมาล่างอ่ะนะ แล้วก็เบื้องต้นแต่ว่าบนนี่ผมยังไม่รู้เท่าไหร่ แต่ก็ตามทุกครั้งก็ต้องดูตาม center เนาะ ให้ดูตาม center ตัวกลางอ่ะ วันนี้ก็น่าจะมีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่จะเป็นเก้านี่แหละเก้าแต่ผมยังไม่รู้เก้าอะไร ก็จับรอบนี้เลยอ่ะใครไม่ชอบอะไรใครจะเอาเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าสามเก้าศูนย์เก้าสี่ก็แล้วแต่นะครับ หรือจะรูดก็ได้นะครับเบื้องต้นแต่ผมยังไม่ได้เขียนอะไร เพราะว่าถือเคล็ดว่างวดนี้ เขาบอกว่าให้ช้าๆใจเย็นๆ
อ๋อ
ก็ถ้าดูดวงแบบงวดที่แล้วก็คืองวดนี้อย่าใจร้อนใจเย็นๆก็ต้องรออีกใกล้ๆโค้งสุดท้ายอ่ะ ถึงจะเขียนตัวนี้นะ อันนี้ก็ ก็น่าจะได้แค่นี้เนาะเอาตามรูปก่อนเลยเพราะว่า ยังไม่มีอะไรเพราะผมก็จะแปลไปแล้วผมก็มองจุดเด่นเขาก็อยู่ที่ศาลากลางอยู่แล้วล่ะ ศาลากลางยังไงก็คำว่าศาลากลางก็ น่าจะสอสอกับกอเนี่ยมันก็น่าจะเกี่ยวกับ สามสี่ สองสี่หรือสี่เก้าไว้ อะไรนะสี่เก้าสามเก้าอะไรแบบนี้เนาะสารกลางคำว่ากลางก็ต้องเป็นเก้าอยู่แล้ว คำว่าสระบุรีก็สระก็ต้องเป็นสี่อยู่แล้ว
ค่ะ
สระถ้าเราแปลตามตรงเนาะเมืองจิกขินเนี่ยก็น่าจะเป็นสี่ก็น่าจะอยู่ในอาจารย์แม่เลยล่ะ จับแต่ในอาจารย์แม่ผมว่าน่าจะถูกแล้วล่ะ ถูกอยู่ตัวหนึ่งแน่นอนอยู่แล้วล่ะ นะครับ ถ้าอีกตัวน่าจะเป็นล่างแบบนี้อ่านแบบนี้ ไปให้ข้อคิดแค่นี้ก่อนละวันนี้ งวดที่แล้วใส่เลขฝัน
อืมค่ะ
ถึงวันนี้ฝันไหม
ฝันก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่
ครับ
แต่เขาก็ รอสะสมไว้ก่อนเขาบอกให้มั่นใจจริงๆค่อยพูด
ครับอ๋อ
แต่เราว่าแบบ เอาโค้งสุดท้ายดีกว่า ตัวเดียวโดดๆก็พอละ
โอ้สุดท้าย
ไม่ให้เยอะหรอกตัวเดียวโดดๆงานนี้ตัวเดียว
ครับ
ไม่เขียนเยอะด้วยวันนี้ คิดว่าเขาบอกให้ ช้าๆใจเย็นๆวันนี้เราเชื่อเรื่องดวงอยู่
ยังไม่จับคู่เนาะค่ะเนาะยังไม่จับคู่
ว่ามันรู้สึกว่าโอเคแล้วละรู้สึกว่าดวงจะเปิดแล้ว
ครับอ๋อ
หลังจากวันที่สิบแปดมานี่เขาจะดีขึ้น
อืม
มันก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นมาเรื่อยๆนะ
ค่ะ
วันนั้นก็ให้ให้เลือกเอา มีห้าสามใช่ไหมแล้วอะไรนะ เขียนให้อยู่ห้าสามกับอะไรนะ มี ห้าสามสามศูนย์กับห้าศูนย์นะ
อืม
ให้จับแล้วก็มันก็ไปออก สี่ห้าสามเนาะ เมื่อกี้เมื่อกี้ผมก็ให้เน้นกับเลขฝัน ว่า ยิงปืนนัดเดียวคนตายสองคนมันถูกคนสองคนเลยอ่ะ
อืม
ผมก็มั่นใจว่าสองแปดมา แล้วก็ฝันย้ำว่าตัวเองนี่เป็นทหารซึ่งความจริงผมเป็นทหารรุ่นสองแปดผัดสอง ก็เป๊ะอ่ะแต่มีปัญหามัน มันปิดมันอั้น
อืม
เอซีก็เลยไม่ค่อยถูก
อันเลข แปดสองสองแปดอัน อัน
อันอันงวดที่แล้วอัน
อืม
เบื้องต้นเอาประมาณนี้ก่อนเนาะ
ก็วันเกิดเจ้าวันเกิดเจ้าเจ้าให้โชค
อ๋อค่ะ
อืม
พระราชทานขวัญถุงอ่ะเจ้าให้โชค วันนี้ก็น่าจะตามนี้ก่อนละเอาตาม
ตามนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
นี้ อะไร
คือยังยังไม่จับคู่เนาะค่ะเนาะ
เอ่อดูอะไรแปลกๆดูสังเกตดูดีๆมันจะมีแปลกๆอยู่หรอก
ยังไม่จับคู่ ค่ะ
มีแปลงอยู่หนึ่งอะครับ
ดูรูปดีๆแล้วมันจะแปลกอยู่
อืม
ดูเอา สังเกตเอา
แต่ศูนย์สองโดโดมาเลย
นะครับก็อยู่ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวมีโค้งสุดท้าย ก็อีกสักอาจจะแค่ตัวเดียวไม่ได้เขียนเยอะหรอก ขอเวลาหน่อยเนาะ
ครับ
ประมาณนี้ก่อน
จับศูนย์ศูนย์ศูนย์บนหรือศูนย์ล่าง ถ้าเป็นศูนย์
แต่ปกติเขาน่าจะหายแต่ว่าเรามาห่วงว่ากลัวกลัวลูกแก้วเขาจะมา
อ๋อ
เพราะบางๆผมไปดูบันไดดูทางเขาอาจจะมีรุ่นใหม่ก็รอบหนึ่งอะแต่ส่วนมากจะเป็นล่าง
ศูนย์จะเป็นล่าง
อ่าส่วนมากจะเป็นล่างแต่มันก็ออกบนได้แหละแต่ว่า ส่วนมากจะเป็นล่าง ซึ่งเดาไว้ประมาณนี้ นะครับก็ อีกสัก ท้ายๆชงสุดท้ายแล้วค่อยเอาอีก
ครับ
นะตอนนี้ก็เอาเดิฟไปก่อนเนาะ
ค่ะ
จ้ะจ้ะ
ลุงปองมีอะไรจะฝากไหม
ฮะ
มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหม
ก็ ให้คิดเอาเองก่อนแหละตาโยมไม่รู้จะฝากอะไรว่าเดี๋ยวถ้าคนเรามันจะมีโชค
ครับ ครับ
แค่ตัวเดียวมันก็มีแล้วล่ะซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวก็ถูกแล้ว
ครับ
นะครับบางครั้งก็ทำบุญตักบาตรมั่งก็อะไรแบบนี้ไปแบบนี้ล่ะ มันก็จะดีขึ้นเนาะ
ครับ
อืมค่ะ
คนเรานะครับทำบุญเยอะๆนะครับจะอยู่ประมาณนี้แหละเนาะ
ครับอ่าขอบคุณมากครับผม
โอเคจ้ะ
ขอบคุณค่
พอได้ป่ะ
ขอบคุณแนวทาง
ะ เป็นแนวทาง
ได้เนาะ
ครับครับ
เด้อค่ะ เป็นแนวทาง
ได้เนาะได้เนาะ
อ่านแล้วครับผม
เป็นแนวทาง จับคู่เอาเองก็ได้เด้อค่ะเด้อ จับคู่เองก็ได้ มัก
มันต้องเล็กขึ้นไหม
ตัวใดชอบตัวใดก็จับเอาเด้อค่ะ
ใส่เสื้อคลุมทรัพย์พญานาคมาพอดีแล้ววะ
เนาะค่ะ คลิปนี้ ก็
แปลกรวมครับหน้า
ลุงป๋องก็ให้แนวทางส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
ก็เดาถูก
บ่ทันได้จับคู่ให้เนาะค่ะเนาะ ให้ เอฟ ซี ไปจับคู่เอาเองเด้อค่ะเด้อ
ทำง่ายที่แล้วเรา เรา
เราก็ตามอีกค่ะ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายอาจารย์ป๋องวันวันที่เท่าไหร่ฮะ
ฮะ
วันที่เท่าไหร่
งวดนี้
วันที่เท่าไหร่โค้งสุดท้าย
เชื่อก็ต้องเชื่อ
จำไม่ได้ ไม่รู้ ไม่แน่ใจ
อืม มื้อใดเพิ่นสิจับคู่ให้
เมื่อไรก็เมื่อนั้นแหละ
<laughs> ต้องตามเนาะค่ะ ต้องตาม
ใน เอฟ ซี ที่เขาดูอยู่
วันนี้ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ วันนี้ให้เป็นแนวทาง วันนี้ให้เป็นแนวทาง คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปเลยค่ะ เพจพารวยค่ะ สวัสดีค่ะ